สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือแนวทางการใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นี่แหละค่ะ เพื่อสร้างรายได้ในปี 2025
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยดูเหมือน AI มันกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆ เยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยากหาช่องทางรายได้เพิ่ม หรืออยากเริ่มธุรกิจดิจิทัล
ใช่ครับ เหมือนกับว่ามันเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อย
จริงค่ะ เหมือนไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว แต่เป็นเครื่องมือที่อาจจะช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็อาจจะสร้างโอกาสทางการเงินใหม่ ๆ ได้จริง ๆ ด้วย
ครับผม
โอเค งั้นเรามาลงลึกในรายละเอียดที่น่าสนใจจากข้อมูลพวกนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ข้อมูลบอกว่ามีตั้งหลายแนวทางแน่คะ มีไอเดียไหนที่แบบดูเด่นๆ เป็นพิเศษบ้างคะที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้สร้างรายได้ได้จริง
ครับ คือจริง ๆ มีหลายทางที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่ถ้าให้เริ่มจากอะไรที่ใกล้ตัวหน่อย ก็คงเป็นเรื่องการสร้างเนื้อหามั้งครับ
ออกการเขียนการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มันมี AI ที่ใช้เทคโนโลยีNLP หรือ Natural Language Processing อะครับ
ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ มันเหมือน AI ที่เข้าใจภาษามนุษย์เรานี่แหละ มันช่วยร่างบทความช่วยคิดไอเดีย หรือเขียนเนื้อหาเบื้องต้นให้เราได้เลย
โห ดีจัง
ครับทำให้นักเขียนฟรีแลนซ์หรือคนทำคอนเทนต์เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลย ก็คือมีเวลารับงานอื่นได้มากขึ้น สร้างรายได้เพิ่มได้นั่นเองครับ
อืม
และมีด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเขียน
มีครับ อีกอันที่ฮิตฮิตกันก็น่าจะเป็นงานออกแบบกราฟิก
อ๋อ พวก Midjourney DALL-E อะไรพวกนั้น
ใช่เลยค่ะ เครื่องมือพวกนี้แหละ มันใช้ AI สร้างภาพจากแค่คำอธิบาย หรือไอเดียที่เราใส่เข้าไป
ครับ
เราก็เอาภาพนั้นไปทำโลโก้ทำภาพประกอบเว็บ หรือแม้แต่สกรีนลายเสื้อยืดขายยังได้เลย แบบว่ารวดเร็วมาก ลดขั้นตอนออกแบบไปได้เยอะ
โห จุดนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ หมายความว่าคนที่ไม่ใช่นักออกแบบเก่ง ๆ ก็อาจจะใช้ AI พวกนี้มาช่วยสร้างงานสร้างสินค้า เอาไปต่อยอดหารายได้เสริมได้เลยสิคะ ใช่เลยครับ มันเป็นการเปิดโอกาสมาก ๆ เลยนะ ให้คนที่มีไอเดียแต่แบบอาจจะไม่ได้มีskill วาดรูป หรือใช้โปรแกรมเก่ง ๆ ก็สร้างงานของตัวเองขึ้นมาได้
อืมอืมเข้าใจเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีด้านการตลาดดิจิทัลอีกที่ AI ก็เข้ามาช่วยได้เยอะเหมือนกัน
การตลาดนี่ยังไงคะ ช่วยขายของเหรอ
ก็ทำนองนั้นครับ คือมันช่วยได้ตั้งแต่คิดหัวข้อคอนเทนต์ ช่วยจัดตารางโพสต์ในโซเชียลมีเดียอัตโนมัติ หรือแม้แต่ช่วยเขียนบล็อก เขียนบทความ SEO ให้ติด Google ง่ายขึ้น
อ๋อ ช่วยเบื้องหลังเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงการทำ Affiliate Marketing หรือการเป็นนายหน้าออนไลน์ได้ด้วยนะ
Affiliate Marketing หมายถึงแปะลิงก์ขายของแล้วได้ค่าคอมเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ AI มันสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าสินค้าตัวไหนกำลังมา คนกำลังหาอะไรกันอยู่
ค่ะ
เราก็จะได้เลือกสินค้ามาแนะนำได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น โอกาสได้ค่าคอมก็สูงขึ้นตามไปด้วยครับ
อืม ฟังดูดีเลยค่ะ
ครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งคือ เครื่องมือ AI พวกนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากๆจริงๆ
ค่ะ
มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจจาก McKinsey ปี 2024 เขาสำรวจเจอว่าเกินครึ่งเลยนะ 53%
เหรอคะ เยอะเหมือนกันนะ
ครับ บริษัทพวกนี้บอกว่ารายได้เพิ่มขึ้น 5%กว่าๆเลยนะ พอเอา AI มาช่วยเรื่อง supply chain จัดการสต็อกสินค้าอะไรพวกนี้
โห เห็นผลจริงจังเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ชัดเจนเลยว่ามันวัดผลได้จริงในภาคธุรกิจ ไม่ใช่แค่ไอเดียลอย
ฟังดูมีศักยภาพมากจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีคนฟังที่แบบว่าอยากลองเริ่มต้นใช้ AI สร้างรายได้ดูบ้างล่ะคะ ข้อมูลพอจะมีคำแนะนำหรือเคล็ดลับอะไรในการเริ่มต้นไหมคะ
ๆ มีครับ ข้อมูลแนะนำไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ หัวใจสำคัญเลยคือ เริ่มจากการมองหาปัญหาหรือ pain point ก่อน
ปัญหา ปัญหาเลยคะ
ปัญหาในตลาดหรือในงานที่เราทำอยู่ก็ได้ครับ ว่ามีจุดไหนติดขัด ไม่สะดวก หรือน่าจะทำให้ดีขึ้นได้ แล้วลองคิดว่า AI มันจะเข้ามาช่วยตรงนั้นได้ไหม
อ๋อ คือหาช่องว่างก่อน แล้วดูว่า AI จะเติมเต็มได้หรือเปล่า
ใช่ครับ พอเจอแล้วก็ลองสร้างต้นแบบง่ายๆ ขึ้นมาทดสอบดู ไม่ต้องทำใหญ่โตนะ
ค่ะ
อาจจะใช้พวกแพลตฟอร์ม no code ก็ได้ ที่แบบลากๆว่างๆ ไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะ หรือใช้ API ที่มีคนทำไว้อยู่แล้ว มาลองต่อยอดดู เพื่อทดสอบไอเดียก่อน ไม่ต้องลงทุนเยอะครับ
อืมอืมฟังดูเข้าท่าค่ะ ทำเล็กๆก่อน
ครับ และที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยคือ ต้องรับฟังความคิดเห็น feedback จากคนที่ได้ลองใช้หรือลูกค้าจริง
อ๋อ ค่ะ
ๆ แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ ครับ การทำตาม feedback จริงเนี่ย จะช่วยให้สิ่งที่เราสร้างขึ้นมันตอบโจทย์ แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้แบบยั่งยืนได้มากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือ ดูเหมือนว่า AI เนี่ยกำลังแบบปลดล็อกประตูสู่โอกาส สร้างรายได้ที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะสายครีเอทีฟสายการตลาด วิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่ปรับปรุงงานเดิมๆให้ดีขึ้น
ใช่เลยครับ มันเปิดกว้างมาก ๆ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลชวนให้คิดต่อนะครับ คือ
คะ
เราจะผสมผสานความสามารถของ AI เข้ากับทักษะความเชี่ยวชาญ แล้วก็ที่สำคัญเลยความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์เราได้ยังไง
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ เพื่อสร้างคุณค่าที่มันแตกต่างที่มันโดดเด่นออกมา คือการใช้ AI มันไม่ใช่แค่ใช้เครื่องมือตามสั่งนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมันอย่างฉลาดฉลาด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่าเดิม เหนือกว่าเดิม
เป็นมุมมองปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็หวังว่าการที่เรามาคุยเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ จะเป็นเหมือนเชื้อไฟเล็ก ๆ นะคะ ให้ลองกลับไปสำรวจดูว่า มีเครื่องมือ AI ตัวไหน หรือแนวทางไหนที่อาจจะเข้ากับทักษะหรือความสนใจของเรา
ครับผม
หรืออาจจะแก้ปัญหาที่เราเจอในงานในธุรกิจอยู่ ลองเอาไอเดียพวกนี้ไปคิดต่อยอดดูนะคะ ว่า AI อาจจะเข้ามาช่วยสร้างโอกาสทำเงินใหม่ๆ ในมุมที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ